ช่องป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ซื้อและขายเหรียญกษาปณ์ หายาก สวัสดีครับผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เจ้าของช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ ครับ FC ฮะพบกันวันนี้เป็นคลิปวิดีโอป.ปลามาเปิดกล่องรับซื้อเหรียญนะฮะโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูสิว่าเหรียญในกล่องนี้เป็นเหรียญอะไรนะฮะ ก่อนเข้าดูเหรียญในกล่อง FC ฮะเหรียญนี้เป็นเหรียญอะไรขายได้ไหม เดี๋ยวป.ปลาจะชี้แจงรายละเอียดให้ FC ได้ทราบทั้งหมดเลยว่าเหรียญไหนขายได้เหรียญไหนขายไม่ได้แต่ละกล่องที่ส่งมา เหรียญนั้นมีราคาแพงราคาถูกอะไรยังไงเดี๋ยวป.ปลาชี้แจงให้สำหรับนักสะสมท่านใด หากมีเหรียญตรงตามที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปนะฮะลองไปบวกลบคูณหารว่าแต่ละเหรียญนั้นราคาเท่าไหร่ประมาณใกล้เคียงอย่างนี้นะฮะต้องส่งมากน้อยจำนวนเหรียญเท่าไหร่จึงจะคุ้มค่าจะส่งนะฮะ ก็ ให้ FC ดูตรงนี้ก่อนนะฮะนะ FC ช่องทางการติดต่อฮะส่งรูปเหรียญมาประเมินราคาเนี่ย FC ฮะต้องเพิ่ม ID Line กันก่อนเห็นไหมฮะ ID Line 0927928232 เพิ่ม ID Line เสร็จแล้ว FC ฮะถ่ายรูปเหรียญของท่านทั้งด้านหน้าด้านหลังให้ชัดเจนนะฮะ แล้วส่งมาที่ ID Line นี้ เพื่อให้แอดมินนั้นช่วยประเมินราคาหนึ่งเลยนะฮะคำว่าประเมินราคาดูก่อนว่าเหรียญของท่านขายได้หรือไม่ได้ประเมินราคาเหรียญนี้ราคาเหรียญละเท่าไหร่ กี่บาท กี่สิบกี่ร้อยกี่พันนะฮะนี่คำว่าประเมินราคานะฮะส่งมาเนี่ย ถ้าหากเหรียญท่านขายไม่ได้แอดมินก็จะบอกว่าเหรียญนี้ยังไม่มีราคา นะฮะหรือมีราคาหลักบาทเกินหน้าเหรียญหลักบาท2บาทแอดมินก็จะบอกว่าต้องส่งจำนวนมากนะฮะ จึงจะคุ้มค่าจัดส่งโอเคเนาะ ใครดูไม่ทันยังไงก็เดี๋ยวรีคลิปกลับไปดูนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเอาเรามาเปิดกล่องกันไป พูดคุยกันไปดีกว่านะฮะ เดี๋ยวป่าจะให้ดูว่า FC กล่องเนี้ยนะฮะ ตีตามมาแล้วนะฮะส่งมาจากคุณกรณ์อะไรนะธนพลใช่ไหมเอ่ยนะฮะคุณกรณ์ธนพลรู้สึกว่าจะเป็น FC อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีอ๋อ FC ท่านนี้เคยส่งมาแล้วนะฮะแล้วก็เคย รับเงินจากช่องของป่าไปแล้วป่าจำได้ฮะ เป็น FC จากอำเภอบางใหญ่นนทบุรีแล้วก็คุณณัฐพลนะโอเคเนาะสวัสดีครับเจ้าของกล่อง คุณณัฐพลสวัสดีครับป่าฝากขอบคุณมากเลยนะที่ส่งเหรียญให้ทางช่องของป่าเนาะก็เดี๋ยวป่าเช็คเสร็จแล้วเนี่ย ไปเดี๋ยวคุณณัฐพลก็รอรับเงินค่าเหรียญนะเดี๋ยวแอดมินก็ส่งไปให้ โอเคเนาะเรามาดูเหรียญในกล่องกันนะ FC มาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรขายได้ไหมช่องของป่ารับซื้อไหมอ่ะเดี๋ยวป่าจะ ยกออกแล้วก็ดูเหรียญทีเดียวในกล่องเลยนะ มีกี่ชิ้นเนี่ยอันนี้1ชิ้น2ชิ้นนะฮะ3ชิ้น4ชิ้น แล้วก็5ชิ้นอ๋อยังไม่หมด FC ฮะเป็น6ชิ้นโอเคเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทั้ง6ชิ้นเนี่ยมันเป็นเหรียญอะไร นะฮะดูแล้วน่าจะเป็นเหรียญที่ระลึก FC ฮะล็อตนี้ นะน่าจะเป็นเหรียญที่ระลึกป่าดูแล้วประมาณเนี้ยเห็นหมดไหมเอ่ยน่าจะหมดเนาะ1 1 2 3 4 5 6ได้กันมา6ชิ้นนะฮะอันนี้เขาจะ ถ้าคนละเอียดหน่อยเขาก็จะเขียนใบรายการมานะฮะป่าก็ต้องมาตรวจสอบว่าเหรียญที่ท่านส่งมาเนี่ยตรงตามที่คุยกับแอดมินไว้ไหม ชนิดนั้นชนิดนี้ราคาเนี่ยชนิดของเหรียญเนี่ยตรงตามที่คุยกับแอดมินไว้ไหมนะฮะเพราะก่อนส่งมาเนี่ยเขาจะส่งเหรียญมาประเมินราคากันก่อนทุกครั้งส่งเหรียญ FC ฮะต้องให้แอดมินประเมินราคาก่อนนะ ฮะนะโอเคเนาะอ่ะปอปาจะ FC ได้ดูกันเลยนะฮะว่าเป็นเหรียญอะไรปาดพิธี <laughs> FC ฮะชิ้นแรกกำลังจะเปิดออกมาดูสิว่าเป็นเหรียญอะไร ฉีกออกเลยเนาะวิติดมือนะฮะ มาดูชิ้นแรกกันปอปาจะเปิดทีละห่อแบบนี้แล้วก็เปิดแล้วจะดันเหรียญออกไปด้านบนนะฮะเนาะประมาณนี้ ตรงนี้ห่อนี้ได้มา1ชิ้น2ชิ้น3ชิ้น4ชิ้นห่อแรกถูกเปิดมาแล้ว FC ฮะ ห่อแรกนะฮะรู้สึกว่า เดี๋ยวรอปานิดนึงนะ โอเคเนาะก็น่าจะ ไม่ต้องใช้เวลามากนักนะเดี๋ยวปาให้ดูเผินๆนะฮะ <coughs> FC ปาไม่ตัดคลิปนะช่วงนี้ปาใช้เสียงเยอะก็มีการแค่แอมไกลกันบ้าง รู้สึกว่า FC นะดูในนี้เลยเนาะน่าจะเป็นเหรียญ20 บาทที่ลึกจำกันได้ไหมฮะนะให้ดูเลยก็ได้อ่ะนะหน้าชิ้นแรกให้ดูกันก่อนนะฮะจะเป็นเหรียญ20 บาทที่ลึกนะ ก็มีกันน่าจะคะวาระมานะน่าจะคะวาระมา FC นี่คือเหรียญ20 บาทที่ลึก นะฮะโอเคเนาะเป็นวาระต่างๆที่ส่งมา ก็ต้องบอกก่อนนะว่า FC ฮะ เหรียญ20 บาทที่ลึกเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะฮะจะเป็นวาระย่อยๆใช้คำว่าย่อยๆเลยนะฮะวาระย่อยๆก็คือเป็นเหรียญที่มีราคาซื้อขายเกินหน้าเหรียญที่ยังไม่แพงนะฮะอย่างเหรียญ20 บาทที่วาระย่อยๆเนี่ย FC ฮะซื้อกันอยู่ที่ประมาณ เหรียญละ ไม่น่าจะเกิน22 บาท นะฮะ22 บาทหลายคนบางท่านสงสัยว่าโอ้โหทำไมราคาถูกจัง FC คือวงการตลาดเหรียญเนี่ยนักสะสม รุ่นเก่าๆเนี่ยนะฮะเขารู้ว่าเป็นเหรียญที่มียอดจำนวนการผลิตเยอะนะฮะ นะ ไม่ใช่เหรียญตัวติดผลิตน้อยหายากนะฮะฉะนั้นก็จะไม่มีราคาแพงเกินหน้าเหรียญมากนักนะราคาจะอยู่ประมาณนี้ป.ปาเองก็ขายเกินหน้าเหรียญไม่มากเช่นเดียวกันนะฮะโอเคเนาะก็ป.ปาจะให้ดูห่อเนี่ยนะฮะเป็นเหรียญ20 บาทที่ประมาณนี้ได้กันมา4ชิ้นเห็นไหม นะถ้าหากว่าเป็นวาระเด็ดๆอย่าง20 บาทพระชนมายุครบ3รอบหรือหอสมุดอย่างนั้นเนี่ย นะฮะราคาเกินหน้าเหรียญเนี่ยหลักร้อย200 300นะฮะถ้าสวยจัดๆอาจถึงนั่นแหละประมาณ400นะฮะนะเขาจะมีวาระเด็ดของเขา20 บาทที่ลึกแต่ถ้าเป็นวาระย่อยๆเนี่ย FC เห็นไหมเขาส่งมาหลายเหรียญแบบเนี้ย ราคาเกินหน้าเหรียญนิดเดียวเท่านั้นเองนะฮะป.ปาแจ้งให้ทราบแล้วเนาะหลายคนหลายท่านมีเหรียญ20 บาทที่ลึกไว้ก็ลองสังเกตดูนะฮะนะว่าเหรียญของท่านเป็นวาระย่อยหรือว่าวาระเด็ดนะฮะมาเดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่2กันเลยป.ปาจะไปเร็วเลยนะฮะนะช่วงนี้ป.ปางานเยอะเนาะอ่ะมาดูกันมาดูชิ้นที่2กันชิ้นแรกดันออกไปอย่างนี้จึ๊บเกินหน้าจอไหมเกินหน้าจอไหมอ่ะหลังจากนั้นฮะมาดู ชิ้นที่2กัน เนาะมาดูชิ้นที่2กัน ชิ้นที่2เป็นอะไรกันเอ่ยชิ้นที่2เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยดูสิ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ10 บาทที่ลึกไหมฮะ นะ FC ลองสังเกตดูให้ดีนะฮะนะอย่างเหรียญที่ลึกเนี่ยนะจะเห็นว่า ป.ปานี่ก็จะขายออกไม่แพงการตลาดเหรียญเนี่ยเขาก็จะรับซื้อไม่แพงนะฮะตรงนี้ได้กันมาจะเป็นเหรียญใช่ฮะอันนี้จะเป็น5 บาทที่ระลึก เอาโทษทีเป็น10 บาทที่ลึกนะ อันนี้ก็เป็น10 บาทที่เช่นเดียวกัน นะฮะ ที่เปิดครั้งแรกเป็นเหรียญ20 บาทที่ลึกนะห่อนี้จะรวมกันมาอันนี้เป็น10 บาทนะฮะ10 บาทที่ลึก นะ อย่าง10 บาทที่ลึก FC ปัจจุบันมันเนี่ย ไม่ผ่านการใช้งานในนี้ราคาอยู่ที่ประมาณเหรียญละ15 บาท16 บาทเท่านั้นเอง นะฮะ ราคาเกินหน้าเหรียญประมาณนี้สำหรับเหรียญแชมป์สุดสวยสุดเลยนะ ฮะโอเคเนาะ ใครที่มีก็ติดต่อมาแต่เป็นบางวาระนะถ้าหากเป็นวาระเด็ดๆเนี่ย ได้รับความนิยมที่สุดหรือว่าผลิตน้อยที่สุดในชุดของเขาราคาก็ว่ากันที่300 400เช่นเดียวกันก็มีหลายวาระนะโอเคเนาะไปคุยกับแอดมินเอาสรุปก็คือ10 บาทสีเดียวขนาดใหญ่ที่แบบเนี้ย นะครับเป็นวาระย่อยๆก็ตอนเนี้ยนะฮะก็น่าจะซื้อกันอยู่ที่ประมาณ15 บาทนะฮะเริ่มต้นที่15 บาทนะนอกเหนือจากนั้นเดี๋ยวแอดมินก็จัดการให้ไปคุยกับแอดมินเอานะฮะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ อะไรเอ่ยดูตรงนี้ก่อนอันนี้จะเป็น10 บาท2 สีที่ระลึกป.ปาจะดูในถุงเลยนะฮะคลิปจะได้ไม่ยาวจนเกินไปเนาะ10 บาท2 สีที่ระลึก FC ไม่ผ่านการใช้งานป.ปาก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะฮะนะ แต่ว่าเหรียญที่ระลึกฟังป.ปาให้ดีนะฮะส่วนใหญ่แล้ว ราคาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะราคาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองโอเคเนาะปะปาจะวางไว้ แล้วก็ติดตามมาด้วยห่อนี้นะฮะให้ดูตรงนี้กันสักนิดหนึ่งนะ FC ฮะเดี๋ยวนักสะสมท่านใดมีเนี่ยติดต่อมานะฮะสำหรับเหรียญ5 บาทหัวเราพระที่นั่งสุพรรณหงส์ไม่ว่าจะเป็นคามือปะปาฮะปีพ.ศ. 2530 หรือปีพ.ศ. 2531ปะปารับซื้อทั้งหมดเลยนะฮะเริ่มจากผ่านการใช้งานแล้วก็ซื้อฮะนะแต่ผ่านการใช้งานขอบสมบูรณ์กลางเหรียญสมบูรณ์นะฮะแต่ราคายังไม่แพงมาก นะอย่างปีพ.ศ. 2530เนี่ยถ้าผ่านการใช้งานแล้วรับซื้อกันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ10 บาทถ้าขอบสมบูรณ์นะ แต่ถ้าวิ่งวิ่งไม่ผ่านการใช้งานผิวเดิมเลยก็ราคา FC ฮะ โอ้ก็ว่ากันอยู่ที่ประมาณเหรียญละ 50-60 บาทกันเลยทีเดียว ปีพ.ศ. 2530นะฮะถ้าเป็น31ก็สูงขึ้นไปอีกนิดหนึ่งโอเคเนาะอ่ะตรงนี้ก็จะเป็นเหรียญเดินการกุศลนะเป็นเหรียญเดินการกุศลโอเคเนาะอ่ะปะปาจะใส่ถุงเดิมแล้ววางไว้ FC ดูคลิปยังไงไม่ทันแล้วก็รีคลิปกลับไปดูนะเพราะปะปาจะไม่เปิดเหรียญกองนะเดี๋ยวจะต้องส่งต่อให้มันก็ตรวจสอบแล้วก็รีบโอนเงินให้เจ้าของเหรียญเขาโอเคเนาะเพราะว่าถ้าเปิดมาแต่ละชิ้นละชิ้นเนี่ยปะปาดูจำนวนเหรียญแล้วค่อนข้างเยอะนะฮะเนาะให้ดูกันในแบบนี้ไปเลยดีกว่านะ เดี๋ยวดูอีกชิ้นต่อมานะใครมี <coughs> เหรียญต้องการขายเนี่ยติดต่อมาได้นะติดต่อมาที่ ID Line เมื่อกี้เนี่ยนะชิ้นนี้เป็นอะไรกันเอ่ยชิ้นนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยมาดูซิ เหรียญบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีมาถ้าเป็นเหรียญ <coughs> ดูแล้วเหมือนจะมีเหรียญค่อนข้าง ได้รับความอ๋อ ให้ดู มาดูชิ้นนี้ โอ้ FC ฮะ อ่ะนี่เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญเด็ดเนี่ยปาลืมไปไม่ได้ขึ้นปกคลิปนะฮะ ใช่ไหม ไม่ได้ขึ้นปกคลิปเดี๋ยว FC มาดูเหรียญตรงนี้สักนิดหนึ่งนะฮะ รู้สึกว่าเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเด็ดปาจะต้องถอดออกจากถุงฮะถ้าเป็นเหรียญเด็ดนะ ครับ FC จะเห็นว่าตรงนี้ที่ปาบอกว่ารับซื้อเกินหน้าเหรียญ2 บาท3 บาท4 บาท5 บาทเป็นเหรียญที่ระลึกปกติธรรมดาเนี่ย นะฮะแต่ละชนิดราคาเกินหน้าเหรียญน้อยมาก <coughs> นะโอเคเนาะแต่ถ้าเหรียญคามือปาเหรียญนี้นะฮะ อย่างน้อยๆนะฮะเหรียญเดียวนี้ก็แตะ หลักหลายหลายร้อย ค่อนพัน ถึงหลักพันบาทกันเลยทีเดียว นะฮะ FC สังเกตดูให้ดีนะฮะเหรียญเนี้ยเป็นเหรียญที่หายาก เป็นเหรียญปั๊มผิดพลาดปั๊มผิดแบบปั๊มผิดบล็อกหรือวงการเหรียญเรียกกันว่าเหรียญ error coin นะฮะถ้าภาษาไทยก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญตลก ตลกยังไง error coin ยังไงปั๊มผิดพลาดยังไง FC ฮะนะเหรียญนี้ นะถ้าใครมีเหรียญ5 บาทแบบนี้นะที่ด้านหน้าเขียนคำว่าสยามินเนี่ยนะฮะ นะอย่าเพิ่งส่งขายสเปะสปะพลิกดูสักนิดหนึ่งนะฮะด้านหน้าสยามินจำไว้นะฮะ พลิกดูด้านหลังฮะ ถ้าหากด้านหลังเป็นเหรียญในรูปแบบของเหรียญที่ระลึกนะฮะเขียนคำว่า5 ธันวาคมปีพ.ศ. 2520 พระชนมายุ50 พรรษาแบบนี้ ครับ FC ฮะ ป.ปารับซื้อแพง นะฮะ นะรับซื้อแพง FC สังเกตดูให้ดีนะฮะด้านหลังเขียนคำว่าพระชนมายุ50 พรรษาพลิกดูด้านหน้าถ้าเขียนคำว่าสยามินนะฮะ นะถ้าเป็นแบบนี้ เนี่ย FC ฮะหลัก ครึ่งพันผ่านการใช้งานแล้วนะ ผ่านการใช้งานสมบูรณ์ นะเริ่มต้นที่ครึ่งพันไปจนถึงสวยสุดเหรียญละพัน ถึงพันกว่าบาทกันเลยทีเดียวนะฮะ ก็ยุคนี้ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 1,200นะถ้าสวยๆนะสวยจัดนะไร้ร่องรอยเลยผิวเดิมเลยประมาณนั้นไม่มีคราบนะไม่ผ่านการใช้งานแล้วไม่มีคราบนะสวยสมบูรณ์จริงๆเนี่ยแตะหลักพันนะอาจถึง 1,200 กันเลยทีเดียว นะสังเกตดูนะฮะนี่จะเป็นน่าจะเป็นเหรียญเด็ด เหรียญเด็ดในวันนี้เลยในกล่องนี้ด้วยถ้าป่าดูแล้วนะฮะน่าจะเด็ดสุดแล้วล่ะหรือยังไงเดี๋ยวดูต่อไปเนาะยังไม่จบนะยังมีอีก FC ดูไว้นะฮะ ด้านหน้าสยามินด้านหลังพระชนมายุ50 พรรษา รูปแบบนี้นะฮะเป็นการปั๊มผิดพลาดปั๊มผิดแบบปั๊มผิดบล็อก ขอให้เป็นอย่างนี้เท่านั้นรายละเอียดมีมากกว่านี้นะฮะโอเคเนาะนี่คือเหรียญเด็ดเหรียญหายาก พบเจอได้น้อย นะฮะโอเคนะ ถ้าอย่างนี้ FC เห็นไหมฮะ เขาก็มีราคาแพงฉะนั้นเราต้องยอมจำนนกับคำว่าเหรียญหายากกับคำว่าเหรียญที่ระลึกหาง่ายนะฮะถ้าอยากขายได้ราคาแพงนะฮะเราก็ต้องมีความจำเป็นว่าเป็นเหรียญหายาก นะเนาะถ้าเหรียญหาง่ายราคาหลัก500 1,000เนี่ย FC ฮะนะ นักสะสมเขาก็ไม่ซื้อนะฮะเพราะว่ายังพบเจอได้ง่ายต้องแยกแยะให้ถูกเนาะถ้าเป็นเหรียญด้านหน้าสยามินด้านหลังพระชนมายุ50 พรรษาแบบนี้เริ่มต้นที่ครึ่งพันไปจนถึงพันกว่าบาทนิดๆกันเลยทีเดียวจำไว้นะฮะ โอเคเนาะแม่ป.ปาลืมขึ้นปกคลิปไว้แอดมินเขาก็แจ้งแต่ป.ปาลืมนะฮะหลังจากนั้นก็ จะเป็นเหรียญ5 บาทที่ลึกแบบธรรมดา อันนี้แบบธรรมดานะฮะ สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีเอาง่ายๆนะฮะเหรียญ5 บาทที่ลึกปกติธรรมดาป.ปารับซื้อทั้งหมดเช่นเดียวกัน นะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานราคาเกินหน้าเหรียญยังไม่มาก FC ฮะถ้าไม่ใช่เหรียญเด็ด5 บาทที่ระลึกนะถ้าเหรียญย่อยๆก็รับซื้อกันเกินหน้าเหรียญ หน้าเหรียญ5 บาทแล้วก็รับซื้อกันประมาณ7 บาท8 บาท9 บาทอยู่ประมาณนี้แหละโอเคเนาะอ่ะบางวาระก็ถ้าเป็นวาระเด็ดของชุดนี้ก็ หลักร้อยจะกี่ร้อยเท่านั้นเอง นะโอเคเนาะส่งรูปเหรียญประเมินราคากันนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูชิ้นต่อมา ดูชิ้นต่อมาเลยเนาะ ปื๊ด ตรงนี้เป็นอะไรกันเอ่ยเป็นอะไรกันเอ่ย ดูเปิดออกดูตรงนี้เลยเนาะเปิดออกตรงนี้เลยนะ อึ๊บ ชึบ ครับ FC ห่อนี้ได้กันมา3ชิ้นนั่นน่าจะเป็นเหรียญปกติธรรมดาอันนี้1บาทปี05หลังตาแผ่นดินอันนี้ก็ราคายังไม่แพงนะถ้าเหรียญปกติธรรมดานะซื้อกันอยู่ที่ประมาณ 3-4 บาทผ่านการใช้งานแล้วนะฮะถ้าไม่ผ่านการใช้งานก็หลัก10บาทขึ้นไปเริ่มต้นที่10บาทได้แหละไม่ผ่านการใช้งาน โอเคเนาะเริ่มต้นที่10บาทก็อาจจะสูงกว่านั้นบางเหรียญโอเคนะฮะ1บาทปี05หลังตาแผ่นดินผลิตเยอะแต่ปะปายังรับซื้ออยู่นะยังช่วยรับซื้อกันอยู่เนาะเอาวางไว้นะ หลังจากนั้นตรงนี้จะเป็น เหรียญ1บาทที่ระลึกนะฮะวาระต่างๆอันนี้ก็อยู่ในสภาพสวยนะฮะ1บาทที่ระลึกก็เช่นเดียวกันนะฮะถ้าเป็นวาระย่อยๆเนี่ยก็จะซื้อเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองนะฮะ นะซื้อมาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยมีราคาเกินหน้าเหรียญนิดเดียว นะฮะนะถ้าไม่ผ่านการใช้งานถ้าผ่านการใช้งานก็แย่มากเลยนะฮะ โอเคเนาะอ่ะใครมีนะฮะ1บาทที่ระลึกไม่ผ่านการใช้งานทุกวาระเลยปะป่าช่วยรับซื้อทั้งหมดนะถึงแม้ว่าเหรียญ1บาท2บาท5บาท10บาท20บาท FC เป็นเหรียญที่ ค่อนข้างจะหาพบเจอได้ง่าย FC นะฮะแต่ปะป่าก็ช่วยรับซื้อ FC เจนว่างตรงด้านบนเนี่ยเป็นเหรียญที่ลึกเกือบทั้งหมดนะฮะเกือบร่วมทั้งหมดเลยเนี่ยปะป่าก็ช่วยรับซื้อนะฮะนะถ้าเหรียญหายาก FC ฮะราคาแพงเนี่ยจะไม่มีใครส่งมาได้ประมาณจำนวนระดับนี้ นะโอเคเนาะเอาวางไว้หลังจากนั้นอันนี้อะไรเอ่ยอ๋อ อันนี้ดูกันสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะเป็น1บาทวาระเด็ดด้วยประมาณนี้ นี่ FC เห็นไหมฮะ เนี่ย นะ1บาทที่ลึกตรงนี้เป็นวาระย่อยๆซื้อขายประมาณ10เอาโทษทีฮะประมาณ 2-3 บาท 2-3 บาท 4 บาทสวยจัดๆ1บาทที่ลึกวาระย่อยๆนี่ก็จะแยกออกแล้วคำว่าวาระย่อยๆก็คือเป็นวาระที่มียอดจำนวนการผลิตเยอะกว่าวาระเด็ดๆคามือประปานะฮะ เราจะเห็นว่า3ถุงเนี่ยเดี๋ยวปาเปิดก่อนนะฮะนะ ถ้าวาระเด็ดประปาจะให้ดูกันนานหนึ่งก็ต้องบรรยายนะฮะนะ ถ้าอย่างเป็นวาระเด็ด FC ไม่ว่าจะเป็นพระชนมายุครบ3รอบหรือว่าเสด็จนิวัฒพระนครนะฮะ ถ้าเป็นสภาพสวยๆไม่ผ่านการใช้งานเนี่ยก็ได้หลายสิบใช้คำว่าหลักสิบนะฮะตอนนี้ยังไม่ถึงหลักร้อย นะใช้คำว่าหลักสิบอาจจะ ตอนนี้ถ้าสวยจัดๆเลยนะพ่อป่าช่วยอยู่ที่ประมาณเหรียญละ50 ถึง 70 บาทต่อเหรียญ นะฮะนะ50นะแอดมินก็จะประเมินไม่ผ่านการใช้งานทีก็จะ50 60 บางเหรียญ70 บางเหรียญนะฮะแต่ไม่เกิน70 บาทนะต้องเป็นพระชนมายุ50 พรรษาแล้วก็ พุทธทีฮะต้องเป็น1 บาท 3 รอบแล้วก็1 บาทเสด็จเนื้อพระนคร นะฮะราคาหลักหลายๆสิบไม่ผ่านการใช้แต่ถ้าเป็นวาระย่อยๆในมือปอปาฝั่งนี้ FC ดูนะฮะ วาระย่อยๆซื้อขายกันแค่3 บาท 4 บาทเท่านั้นเองนะฮะเราต้องแยกวาระย่อยๆแล้วก็วาระเด็ดในชุดของเขาให้ออกนะฮะโอเคเนาะอ่ะวางไว้ เอาละ FC ดูชิ้นต่อมานะดูชิ้นต่อมามาดูซิว่าเป็นเหรียญอะไรตรงนี้เป็นเหรียญอะไรกันเอ่ยมาดูซิ เดี๋ยวทยอยเปิดเลยนะทยอยเปิดเลยแอนชิ้นนี้เป็นเหรียญอะไร ครับ FC อันนี้น่าจะเป็นเหรียญ50 บาทที่ลึกนะฮะอันนี้น่าจะเป็นเหรียญ50 บาทที่ลึก เดี๋ยวดูกันก่อนเนาะครับ FC ฮะก้อน อย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวป่าดูก่อนว่าเป็นวาระของ FC อ่ะอันนี้จะเป็นเหรียญ50 บาทที่ระลึกนะเดี๋ยวป่าให้ดูทั้งหมดเลยเนาะรับซื้อไหม FC รับซื้อฮะ สำหรับเหรียญ50 บาทที่ระลึกทุกวาระเลย นะทุกวาระเลย นะใครมีติดต่อมาปอปารับซื้อทุกวาระเลย นะฮะมีทั้งหมดประมาณสัก12 วาระ นะ ผลิตออกมาจากเนื้อนิกเกิลนะรับซื้อกันทุกวาระเลยใครมีติดต่อมานะถ้าถามว่าราคาแพงไหม FC ฮะ50 บาทที่ลึกเนี่ย ราคาเกินหน้าเหรียญไม่มาก หน้าเหรียญ50 บาทแล้วเนี่ยซื้อกันได้เกินหน้าเหรียญ นะพูดถึงว่าไม่ยังไงดี50 บาทใช่ไหมหน้าเหรียญซื้อได้ประมาณ60 บาท65 บาทเท่านั้นเองนะฮะ หลายคนคงงงว่าโอ้โหหน้าเหรียญ50 บาทแล้วทำไมซื้อถูกจังครับ FC นะอย่างตลาดเหรียญเนี่ย เขา เห็นว่า เป็นเหรียญที่ ความนิยมยังไม่สูงนัก นะประมาณนั้นแล้วก็จำนวนการผลิตเนี่ยยังจะมากอยู่นะกระแสของเหรียญ50 บาทที่ลึกนะฮะยังไม่ถึงกับเป็นขั้นเทพนะฮะนักสะสมยังไม่ไล่เก็บกันราคาก็เลยยังไม่แพงเว้นแต่สมัยหน้านะฮะสมัยต่อๆไปนักสะสมช่วยกันเก็บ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 ไปเรื่อยๆก่อน นะฮะ นะส่งผลให้เหรียญในท้องตลาดเนี่ยหาพบเจอได้ยากแล้วเมื่อไหร่นั่นแหละนะก็จะการเป็นการกระตุ้นราคาแต่ว่า FC ต้องใช้เวลานานสรุปคือ50 บาททึกนะฮะ ซื้อขายราคาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยเท่านั้นเองโอเคเนาะอย่างเจ้าของเหรียญท่านนี้เขาเข้าใจนะเขาเข้าใจเขาศึกษามาแล้วนะเขาศึกษามาแล้วเนาะย้อนหลังไปหลายปีเนี่ยแทบจะขายไม่ได้ด้วยนะฮะเพราะกระแสเหรียญเขายังไม่แรงนึกออกไหมฮะประมาณนั้นมาเดี๋ยวเรามาดูชิ้นสุดท้ายกันนะชิ้นสุดท้ายก็ดูอย่างนี้เลยเนาะนะอันนี้ก็เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญ10 บาทที่ลึกนะฮะอีกชุดหนึ่ง ก็เป็นเหรียญวาระย่อยๆดูตรงนี้เลยเนาะ นะฮะเขาใส่ถุงเป็นแพ็คสี่เหลี่ยมมาเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นเหรียญ10 บาทจากวาระย่อยๆนะซื้อขายกันเกินหน้าเหรียญเนี่ย15-16 บาทเท่านั้นเอง สรุปแล้ว FC ฮะคลิปนี้ ที่เปิดมานะฮะจะเป็นเหรียญ1บาทที่ระลึก5บาทที่ระลึก10บาทที่ระลึก นะฮะแล้วก็20บาทที่ระลึกใครจำได้บ้างเอ่ยนะฮะที่ระลึกทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ป.ปาแจ้งไปนะราคาเกินหน้าเหรียญเล็กน้อยช่องป.ปารับซื้อไหมก็ยังช่วยรับซื้อกันต่อเนื่อง นะฮะยังช่วยรับซื้อกันต่อเนื่องถึงแม้ว่า จะมียอดจำนวนการผลิตที่ค่อนข้างเยอะเห็นไหม นะฮะ FC จะเห็นว่าเวลาเป็นเหรียญหายากนะฮะอย่างเหรียญด้านหลังพระชนมายุ50พรรษา ด้านหน้าสยามมินเนี่ย FC ลองเปรียบเทียบนะฮะนะ ด้วยความหายาก นะฮะ ตกอยู่ในระบบหมุนเวียนประมาณ 10,000 เหรียญ นะฮะเท่าที่ป.ปาได้ข้อมูลมาก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญหายาก จำไว้นะเวลาเหรียญหายากเนี่ย FC จะเห็นว่าเขาส่งมาได้แค่เหรียญเดียวเพราะว่าเขาเองเขาก็หายาก นะฮะ พอหาพบเจอได้ยากฮะส่งมาเหรียญเดียวเนี่ยป.ปาก็ช่วยรับซื้อแพงนะฮะท้องตลาดก็ช่วยรับซื้อแพงนะอย่างช่องป.ปาเนี่ยผ่านการใช้งานแล้วเหรียญละ500ซะสมบูรณ์ นะถ้าไม่ผ่านการใช้งาน ไปถึงหลักพันบาทนะโอเคเนาะนี่คือเหรียญหายากฮะเวลาเขาส่งมาเขาก็จะหายากได้มาเหรียญเดียวแต่ FC ลองดูเหรียญนะฮะเหรียญอื่นๆเนี่ย ด้วยความหาง่าย นะฮะยอดจำนวนการผลิตยังเยอะอยู่ นะฉะนั้น FC เห็นว่าเขาส่งมาเนี่ยถุงละหลายๆเหรียญนะ เราต้องแยกแยะให้ออกนะฮะนะว่าเหรียญหายากทำไมส่งมาได้แค่เหรียญเดียวเพราะเขาเองก็หายากนะฮะ แต่ได้ราคาแพง นะจำไว้นะฮะเหรียญหายากผลิตน้อยหายากเนี่ยเขาเองเขาก็หายากเขาจึงส่งมาเหรียญเดียวนะถ้าเหรียญหาง่ายทั่วไปเนี่ย นะฮะเขาก็ส่งมาชนิด วาระละหลายๆเหรียญสังเกตดูนะสังเกตดูแค่นี้ก็พอ นะว่าทำไมเหรียญจึงมีราคาแพงราคาถูกไม่เท่ากัน ด้วยความหายากหาง่ายแตกต่างกันนั่นเองโอเคเนาะสำหรับนักสะสมท่านใดที่มีเหรียญหากต้องการขายนะฮะก็ส่งรูปเหรียญของท่านมาตรวจสอบประเมินราคากันที่ ID Line ที่ปาให้ไปนะฮะ ก็คลิปนี้สิ้นสุดลงแล้วล่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะฝากขอบคุณเจ้าของกล่องจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีด้วยนะฮะแล้วก็ฝากขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะฮะเดี๋ยวป่าจะส่งต่องานชิ้นนี้ให้กับแอดมินเพื่อเช็คงานก่อนอีกรอบหนึ่ง นะฮะแป๊บเดียวนะ หลังจากเช็คเสร็จเนี่ยแอดมินเขาก็จะโอนเงินเข้าบัญชีนักสะสมท่านนี้นะฮะเพราะว่าที่ป.ปาให้ FC ติดต่อมาทางไลน์เนี่ยนะฮะ จะให้ติดต่อไปกับแอดมินฝ่ายซื้อขายสายตรง <coughs> นะที่ให้เพิ่ม ID Line เนี่ยเพราะว่า เวลาที่ท่านส่งเหรียญมาขายนะเราจะบันทึกเป็นหลักฐานยืนยันว่าเราคุยอะไรกันส่งเหรียญอะไรกันมา1ละนะ2ก็คือหมายเลขบัญชีธนาคารที่ช่องป.ปลาแอดมินจะโอนเงินไปให้นะฮะท่านต้องส่งหมายเลขบัญชีธนาคารของท่านนะเป็นส่วนตัวมาหาช่องป.ปลาคือเราจะไม่เป็นสาธารณะเรื่องหมายเลขบัญชีธนาคารนึกออกไหมฮะ ประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวอันนี้ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารของท่านโอเคเนาะ ใครดูแล้วไม่เข้าใจนะฮะสำหรับช่องทางการติดต่อหรือว่าดูคลิปให้ละเอียดอะไรยังไงเหรียญไหนราคาทำไมถูกทำไมถึงแพงเนี่ย ก็รีคลิปกลับไปดูเอานะก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนช่องของป่าด้วยนะฮะมากไปกว่านั้นถ้าช่องของป่าทำรายการแล้วรู้สึกว่าท่านชอบนะฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องของป่าด้วย คลิปหน้าพบเจอกันใหม่เนาะคลิปนี้ผมป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ สวัสดีครับ